ช่องทางที่จะติดต่อนะคะ yattiga ได้แล้วก็ yattiga ก็จะมายกผ้านะคะให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะเพราะว่าอ่า แล้วก็จะได้ใส่นะคะเบอร์โทรศัพท์ให้กับลูกค้านะคะได้ดูด้วยนะคะแล้วก็แต่ว่าพื้นที่ yattiga จะยกนี้ก็อาจจะไม่เยอะเหมือนตอนไลฟ์สดนะคะลูกค้านะคะเผื่อท่านใดที่อยู่ในห่วงของการตัดสินใจนะคะแล้วก็อยากดูเนื้องานชัดๆนะคะก็ yattiga ก็จะนำมานะคะให้ดูอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับ yattiga นะคะก็จะจะจำหน่ายนะคะลูกค้าในส่วนของงานที่เป็นงานทอมือนะคะแล้วก็เป็นงานกระสวยพุ่งแบบโบราณค่ะลูกค้าเป็นผ้าไหมแท้ของจังหวัดสุรินทร์นะคะถามว่า yattiga ไม่ได้เอางานที่หมู่บ้านอื่นมาขายหรอนะคะ yattiga ก็เห็นมาแทบแทบ แทบจะทุกหมู่บ้านแล้วนะคะ yattiga ว่างานก็สู้นะคะคือในใจของตัวเราเองเนาะเราคิดว่างานสู้ของงานงานบ้านเราไม่ได้นะคะ แล้วก็เนื้องานของ yattiga นะคะมีลูกค้ารับไปหลายๆท่านแล้วก็กลับมารับคืนนะคะ เอ่อแล้วก็ไม่เคยมีลูกค้าคนไหนที่จะตินะคะในเรื่องของของของเนื้องานที่รับไปแล้วก็มีแต่มีแต่คำชมนะคะ yattiga ก็อยากให้งานในชุมชนของ yattiga นะคะมีชื่อเสียงนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะได้มีมีรายได้เนาะนะคะส่วนงานอื่นๆนะคะถ้ามีสวยนะคะต้องคือมีสวยก็คือเราเราใช้ความรู้สึกของเราเนาะถ้ามีสวยเนื้องานไม่บางก็อาจจะมีเอามาบ้างนะคะอันนี้เนาะนะคะ ผืนผืนแรกนะคะลูกค้า ผืนนี้นะคะก็จะเป็นงานร้อยดาวนะคะลูกค้างานร้อยดาวแดงนะคะมีมีเป็นงานสี่เมตรนะลูกค้าแต่ว่าพี่เขารับไปแล้วนะคะพี่อยู่ภาคกลางแกเขารับไปแล้วหนึ่งผืนนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผืนนะคะที่ อีกผืนหนึ่งนะคะที่ ที่เป็นคู่กันนะคะเนื้องานจะบอกว่าเนื้องานหนามากๆลูกค้านี่ดูลูกค้าดูดูเนื้องานนะคะคือเนื้องานอะจะหนามากๆแล้วสีงานนะคะลูกค้าจะออกเป็นงานสีแดงก่ำ นะคะ นี่ จะให้ดูงานชัดๆนะคะเนี่ยนะคะจะออกเป็นงานสีแดงแดงก่ำนะคะก็คือจะเป็นแดงนะคะแล้วก็สลับงานกับส้มนะคะ แดงแล้วสลับกับส้มแล้วก็จะออกเขียวนะคะเขียวขี้ม้าสีผืนนี้นะคะจะเป็นลายเล็กๆนะคะแต่ว่าอ่ะพอเราดูในระยะไกลนะคะมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับงานบันไดสวรรค์นะลูกค้านะคะมันจะเป็นแบบงานสามมิติเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้ไม่ใช่รอยด่างนะคะแต่มันเป็นงานรอยตาม ลักษณะหยิกหยักหยิกหยักของการมัดนะคะแล้วก็การเก็บเก็บเก็บลายของผ้านะคะแล้วก็ดูสีนะคะนี่สีจะออกแดงก่ำเนื้องานลูกค้านี่ ถ้าลูกค้าที่เป็นคนที่สันทัดนะคะในเรื่องของงานงานผ้าไหมอ่ะจะดูออกเลยนะคะว่างานของ yattiga นะคะเนื้องานหนามากนะคะแล้วก็ เนื้องานก็คือสวยนะคะเนื้องานสวยมากนะคะ yattigaมั่นใจนะคะในส่วนของคนที่อยู่ในงานของงานหกตะกอนะคะแล้วก็งานสามตะกอนะคะแทบจะสู้งานบ้านสวายไม่ได้เลยนี่นะคะนี่เนื้องานนะคะ yattigaจะให้ดูใกล้ๆนะคะอีกครั้งหนึ่งเป็นงานสอดริมค่ะลูกค้านะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะในการ นั่งนั่งไลฟ์นะคะต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นงานด้านบนค่ะอ่ะอันนี้จะเป็นงานประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมสิงานมันจะสะท้อนไหมนี่นะคะ นี่เนื้องานจะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะวันนี้ yattiga จะยกผ้าไม่เยอะนะคะลูกค้าจะเอาจากเมื่อวานนะคะที่ที่ยังดูไม่ชัดนะคะมามาให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ นะคะ yattiga ก็วันนี้ก็จะอาจจะยกไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่อยากให้ลูกค้าได้เห็นแบบชัดๆนะคะนี่เนื้องานนะคะ เนื้องานนี่นะคะ มั่นใจนะคะได้เลยนะคะว่าเนื้องานที่รับไปนะคะสวยนะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ ผืนถัดไปค่ะลูกค้าผืนนี้นะคะจะมีอยู่สองผืนนะคะมีคุณพี่นะคะที่อยู่ อ่ารพสตพี่เขารับไปหนึ่งผืนนะคะ นี่นะคะแล้วก็เหลืออีกหนึ่งผืนนะคะ yattiga ชอบตรงที่สีเขานะคะจะเป็นสีก่ำๆนะคะสีก่ำๆแล้วก็ดูสวยมากนะคะนี่นะคะ สีก่ำๆเนื้องานสวยมากลูกค้านะคะ นี่นะคะในส่วนตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องเรื่องงานงานด่างนะคะเพราะว่าราคาประมาณขนาดนี้ yattiga จะต้องคัดงานให้กับพี่ๆนะคะอยู่แล้วนะคะแล้วก็งานนะคะต้องได้ไปแล้วก็คือ ถูกใจนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะได้ดีนะคะ คือคือเราเราก็จะเข้าใจนะคะลูกค้าว่าเวลาซื้อนะคะเวลาซื้อเราก็ เราก็กลัวเหมือนกันนะคะเราก็กลัวว่าจะได้ของไม่ดีแต่ yattiga มานะคะเป็นมั่นใจว่า yattiga เลือกสรรคัดสรรในสิ่งที่ดีๆนะคะมาฝากลูกค้านี่นะคะ เนื้องานนะคะ อยากให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเนื้องานนะคะขอแค่เอาลายคุณถูกใจนะคะก็โอเคนะคะในตรงนี้ ผืนที่สองนะคะ ต่อไปผืนที่สามค่ะ นี่นะคะผ้าไหม อยู่กองมาเนินเนินทึกอยู่ตรงด้านหลังนะคะลูกค้า ผ้าไหมผืนนี้นะคะต่อไปนะคะผืนนี้นะคะจะเป็นผืนอ่าเราเขาเรียกว่าปรางเคาะนะคะผืนนี้จะเป็นสี่เมตรนี่จะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะผืนนี้จะได้มาบ่อยค่ะลูกค้านะคะรอบที่แล้วก็ได้มาชุดหนึ่งก็หมดไปแล้วนะคะอันนี้ก็ชุดใหม่เข้ามานะคะงานสอดริมนะคะผืนนี้เป็นผืนงานสี่เมตรนะคะ ปรางเคาะนะคะนี่ลายเขาจะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ นะคะ ท่านใดสนใจนะคะก็สอบถาม yattiga ได้นะคะเนื้องานจะออกมาประมาณนี้นะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ ก็ต้องเห็นใจนะคะว่าบางทีเราไม่ได้จับเนื้อผ้าเนาะ yattiga ก็รู้สึกแบบแต่ถ้า yattiga ขายผ้าของหมู่บ้านตัวเองนะคะ yattiga จะมั่นใจเลยนะคะว่าเวลาส่งสบายใจมากค่ะเพราะว่า ยังไงซะคือเราเราวัดจากความรู้สึกของเราเนาะลูกค้านะคะว่าเนื้องานสวยอะยังไงรับไปก็ต้องคือสวยแน่นอนนะคะนี่ปรางเคาะนะคะผืนนี้สี่เมตรนะคะ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อรับกับ yattiga ได้นะคะนี่สอบถามได้ yattiga จะพยายามคัดงานค่ะลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รับงานไปแล้วอ่ะแบบ ถูกใจนะคะ ถูกใจกับทั้งราคาสินค้าแล้วก็ทั้งของที่ รับไปเนาะลูกค้ามันไม่ใช่ว่าเราจะ ขายงานเฉพาะเอาแต่กำไรหรือว่าเอาแต่สินค้าราคาสินค้าเนาะเดี๋ยวเวลาลูก yattiga ส่งนะคะลูกค้า yattiga ก็จะ ตัดแล้วก็เย็บนะคะให้มันเรียบร้อยนะคะอันนี้นะ นะคะ ผืนที่สามนะคะ ต่อไปผืนไหนดี ผืนไหนดีคะ อ่ะผืนนี้ผืนนี้ก็เนื้องานสวยนะลูกค้านี่ให้ดูใกล้ๆนะคะเนื้องานเขาสวยมากนะคะนี่นะคะ yattiga ว่าแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะผืนที่ผืนที่สามนะคะผืนที่สี่ สองสามสี่ผืนที่สี่นี่นะคะ เนื้องานเขาสวยมากเนื้องานแน่นมากลูกค้านี่ดูนะคะเนื้องานแน่นนะคะแล้วก็ลายเขาก็จะเป็นแบบแปลกๆนะคะ นี่นะคะผืนที่สี่นี่นะคะ นี่นะคะ ผืนที่สี่นะคะ สนใจก็รับได้นะคะ ต่อไปผืนที่ห้าค่ะผืนนี้นะคะผืนที่ห้านะคะ จะเป็นงานนะคะจะได้ดูงานใกล้ๆเนื้องานนะคะรับรองสวยมากนะคะนี่ผืนที่ห้านะคะ จะได้ดูงานชัดๆนะคะดูสวยๆนะคะผืนที่ห้านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด หก เก้า หนึ่ง ห้า นะคะก็สามารถที่จะ ขอรับงานได้นะคะผืนที่ห้านี่นะคะผืนที่ห้า นี่ นะคะ จะเป็นลายประมาณนี้ค่ะ ผืนไหนดี อ่ะผืนที่หกมาอันนี้ละกันลูกค้าเป็นงานโฮนะคะ งานโฮผืนนี้ลูกค้าเนื้องานหนามากนี่ลูกค้าดู นี่นะคะเป็นงานสี่เมตรแล้วเนื้องานหนามากนะคะถึงงานเขาจะลายจะไม่โดดเด่นนะคะลูกค้าแต่ว่าเนื้องานเขานะคะคือรับประกันคุณภาพเนื้องานเลยคือเนื้องานแน่นแล้วก็สวยมาก ไหมนิ่มมากลูกค้าแบบโอ้ยแบบ คือจะได้ไปอ่ะแบบหลงไหลมากเลยนะคะผืนที่ห้านี่นะคะ ผืนที่ห้านะคะ นี่ นี่นะคะ เนื้องานสวยนะคะผืนที่ห้า ผืนนี้สี่เมตรนะลูกค้าเผื่อจะรับไปตัดชุดก็ได้นะคะ yattiga อยากจะ ให้ดูผืนที่ห้าเนาะผืนที่ห้าไปแล้วนะคะ ผืนที่หกลูกค้างานผืนนี้ มียอดดูคลิปวิดีโอสั้นอะเป็นพันลูกค้ายังไม่มีใครถูกใจ <laughs> แล้วเป็นงานขาวดำลูกค้าแบบเนื้องานแบบ สวยมากลูกค้าดูนะคะ นี่ แล้วเนื้องานเขานะลูกค้าคือเขาทอยติกาเห็นนะ yattiga แบบ คือแบบหยิบมาเลยทันทีทันใดนะคะแบบรับมาเลยนะคะนี่ นี่ดูนะคะ คืองานเขาเป็นครูช่างที่สวยมากนะคะ ตอนหลังมานะคะ yattiga ก็จะพยายามคัดงานให้สวยๆนะลูกค้าเพื่อที่ ลูกค้าทุกทุกท่านที่รับงาน yattiga ไปอ่ะนะคะจะได้งานที่สวยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผืนที่เจ็ด yattiga จะยกแค่สิบผืนนะลูกค้า เจ็ดอันนี้ นี่นะคะเป็นงานสามตะกอเหยียบเหาะลูกค้าดูนะคะคืองานสามตะกอเหยียบเหาะผืนนี้แบบสวยมากแล้วเจ้านี้เขา เขาจะ พี่แกจะอ่า พิการนิดหน่อยนะคะพิการนิดหน่อยแต่ว่าคือเขาทำงานได้สวยมากลูกค้านี่ดูนะคะดูเนื้องาน เก็บริมสวยมากนะคะ เป็นงานสามตะกอเหยียบเหาะที่สวยมากๆนะคะนี่ท่านใดท่านใดอยากได้งานสามตะกอเหยียบเหาะบ้านสวายนะคะ นี่ มาดูได้เลยนะคะมานะคะสนใจรับได้เลยนะคะ นะคะ ผืนที่ผืนที่แปดแล้วนะลูกค้า เฮ้ยเห็นพุงผืนที่เก้าค่ะผืนนี้ก็สวยเจ้าเดียวกันลูกค้า คือเนื้องานน่ะสวยมากนะคะผืนที่เก้านี่นะคะ งานสวยมากลูกค้าดูนะคะผืนที่เก้านะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายติกาจะกางให้ดู นี่นะคะผืนที่เก้านะสวยสวยนะคะนี่ สวยมากๆลูกค้านี่ดูนะคะผืนที่เก้านะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ไม่อยากยืนนะแต่ว่าเราอ่ะอยากให้ลูกค้าได้เห็นงานใกล้ๆนะคะ จะได้ดูแล้วอ่ะเออจะได้แบบตัดสินใจอ่ะเวลาตัดสินใจไปแล้วอ่ะ อ่า จะได้ดูอยากให้เห็นงานใกล้ๆอ่ะ อ่ะมาอีกผืนหนึ่งผืนนี้ค่ะ นี่นะคะ ลาย นี่นะคะผืนนี้ก็จะเป็นงานสี่เมตรเหมือนกันลูกค้านี่นะคะ เนื้องานนะคะ yattiga เช็คเนื้องานมาให้หมดนะคะ รับรองได้ค่ะเนื้องานรับประกันความสวยนะคะ คือสวยงามมากๆนะคะสวยงามมากนะคะ เราจะใช้เวลานะคะไม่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 ต้องนานมากเนาะลูกค้าเนาะ นี่ผืนที่เก้าผืนที่สิบแล้วนะผืนนี้มีสี่เมตรนะคะ ท่านใดสนใจนะคะก็สามารถรับได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้yattigaก็จะมาย้อนนะคะงานให้พี่ๆแม่ๆดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทำคลิปวันละนิดนะคะวันละอ่าสิบผืนพอนะคะyattigaก็จะ ขายงานเฉพาะงานที่มีคุณภาพนะคะให้กับพี่ๆแม่ๆนะคะท่านใดสนใจก็สามารถทักสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด หก เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยสวัสดี